จิงเจอร์ เอาละครับจิงเจอร์ออกมาแล้ว โอ้โห หมูป่าหรือเปล่า ไม่ใช่หมูป่านะครับเป็นหมูพันธุ์แท้จากเวียดนามนั่นเองวันนี้จะมาโชว์ความสามารถ ดึงธงนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ Let's go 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 มาใช้จมูกในการจับธงยอดเยี่ยม ครับผม เสียงเงียบเกินไปเหรอจัดให้ครับรอบนี้ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับช่วยกันปรบมือตามจังหวะเสียงเพลง Go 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 เอาหมุนวนไป ยอดเยี่ยม ขอบคุณมากนะครับรอบนี้ความร่วมมือดีมากครับ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ด้านหลังครับน้ำหนักเยอะพอสมควรหมูหม่งลูกโบลิ่งประจำที่ภารกิจที่2สไลด์โบลิ่งโชว์ Let's go ทีเดียวเท่านั้นสไลด์ ลงมาเลยนะครับวันนี้ สุดยอดเลยขอบคุณจิงเจอร์ เอาละครับคุณผู้ชมครับ โปรแกรมต่อไปนะครับทุกท่านนะครับจับตาดูให้ดีครับเรากำลังจะไปพบกับของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับทักษะพิเศษทางด้านภาษาอังกฤษนั่นเองคุณผู้ชมไปพบกันเลยครับกับน้องลาเต้ เอาออกมาเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนลาเต้ทางด้านนี้ครับลาเต้ อ้าวเห็นแบบนี้นะครับแกะเป็นแกะนะครับไม่ใช่สุนัขอย่าเข้าใจผิดนะครับเพิ่งพาแกะไปตัดขนมาโอ้โหคุณตีซ่าอยากออกมาทักทายผู้ชมอีกแล้ววันนี้อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้ลาเต้จะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรครับ หาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องตามรูปภาพนั่นเองขอสองคำก็แล้วกันเชิญประจำที่ครับ ใช่แล้วครับผู้ชมบนกระดานของเรานะครับมีรูปอยู่ทั้งหมด10 รูปแต่เราต้องการแค่2รูปดังนั้นผมจะให้คุณผู้ชมช่วยเลือกรูปภาพก็แล้วกันครับ เอาเลยครับให้ผู้ขอผู้ร่วมสนุกหนึ่งท่านครับใครสนใจมาเลือกแผ่นภาพหรือเปล่ามาเลือกแผ่นภาพหรือเปล่าไม่มาไม่เป็นไรนะครับไม่บังคับครับอ่ะงั้นผมจะให้คุณผู้ใหญ่เลือกก็แล้วกันนะครับ คุณผู้หญิงชอบภาพไหนที่สุดครับช่วยผมเลือกหน่อยครับ ขอบพระคุณมากครับทีมงานขอกระต่ายครับเอาละครับคำศัพท์คำแรกคือกระต่ายนั่นเองส่วนด้านซ้ายมือ ชอบภาพไหนที่สุดเอ่ย เอาม้านะครับขอบคุณมากครับม้าด้วย ภาพแรกคือกระต่ายภาพที่สองคือม้าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร ง่ายใช่ไหมครับง่ายสำหรับเรานะครับแต่ยากสำหรับน้องแกะพอสมควร คำตอบถูกแขวนทางด้านหลังแล้ว10คำตอบลาเต้พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเชิญดูโจทย์ได้ เอาละครับวันนี้จะมาหาคำว่าม้าก่อนม้าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร Let's go เอาละครับขณะนี้นะครับทีมงานของเราทำการเก็บซีซ่าอยู่เลยครับเริ่มได้ เอาละครับลาเต้โจทย์ในวันนี้ถือว่ายากพอสมควรสำหรับน้องแกะลาเต้มอยราชาว่ายังไงใช่ไม่ใช่จัดไปหนึ่งคำศัพท์หุยชุบ ใช่มาหรือไม่ โอ้โหหยิบมาเฉลยเลยครับอ้าวยอดเยี่ยม คำศัพท์คำแรกครับ horse ม้านั่นเอง ลาเต้อย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับยังเหลืออีกหนึ่งคำศัพท์ครับ กระต่ายภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรดูโจทย์อีกหนึ่งรอบ โอ้โหแสบพอสมควรครับสมฉายาซีซ่าแพะจอมซนจริงเริ่มได้ เอาละครับลาเต้ว่ายังไงจะหากระต่ายเจอหรือเปล่าจัดไปหนึ่งคำศัพท์เอาใช่กระต่ายหรือไม่ เอาละครับลาเต้ได้เลือกแล้วนะครับหยิบมาเฉลยเลย ชัดเจนครับแบบนี้ ผิดฝั่งครับเอายอดเยี่ยม ราบิดกระต่ายนั่นเองพาแกะมาโชว์ตัวก่อน แกะตัวนี้เก่งแบบนี้ฝึกนานหรือเปล่า ฝึกหนึ่งวันพูดไปเล่นไปครับ ฝึกเดือนเดียวครับถือว่าเร็วพอสมควรกับคุณลาเต้ เอาละครับคุณผู้ชมครับยังไม่หมดครับเรายังมีน้องแกะอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ถือว่าแกะตัวนี้ IQ สูงที่สุดใน Animal Show ของเราเลยก็ว่าได้ครับมาพร้อมกับทักษะพิเศษในการคำนวณตัวเลขครับไปพบกันเลยครับกับคุณคริสโตเฟอร์เอามาเลย สำหรับตัวนี้นะครับเป็นแกะเพศผู้นะครับอยู่ในช่วงวัยรุ่นกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมอ้วน วันนี้จะมาโชว์ความสามารถ บวกเลขลบเลขนั่นเองขอบวกเลขก่อนเชิญประจำที่ ใช่แล้วครับด้านหลังครับคุณผู้ชมมี0ถึง9ผมจะให้คุณผู้ชมช่วยเลือกตัวเลขครับเพราะว่าถ้าเราเลือกกันเองเดี๋ยวหาว่าเราเตรียมกันได้นะครับ คุณผู้หญิงชอบเลขอะไรครับ ขอบพระคุณมากครับทีมงานจัดเลข3ให้หน่อยเอาเลยครับเลข3มาแล้ว ส่วนทางด้านนี้ คุณผู้ชายชอบเลขอะไรครับ ขอบพระคุณมากครับทีมงานขอเลข9ด้วย อ้าว3 9บวก3เท่ากับเท่าไหร่ เก็บคำตอบไว้ในใจคุณผู้ชมก่อนนะครับคริสโตเฟอร์เชิญดูโจทย์ได้ เอาเลยครับคริสโตเฟอร์ ทำสมาธิให้ดีคริสโตเฟอร์บอยราชาคอมเลข1 5ได้แล้วครับคริสโตเฟอร์มาถูกทางแล้วแต่ทว่ายังเหลืออีกหนึ่งตัวเลข เหลือเลขอะไรคริสโตเฟอร์เหลือเลขอะไร เริ่มได้คริสโตเฟอร์ออกสตาร์ทด้วยความมั่นใจขอบเลข2อ้าว ชัดเจนครับแบบนี้9บวก3คริสโตเฟอร์บอกว่าเท่ากับ12นั่นเอง โอ้บวกเลขมันอาจจะง่ายเกินไปครับลบเลขไหวหรือเปล่า จัดให้ครับขอเลขยากขอแถวหลังบ้างดีกว่านะครับ ขออนุญาตนะครับเดินมาทางด้านหลังเลยนะครับคุณผู้ชายชอบเลขอะไรครับ ขอบพระคุณมากครับทีมงานขอเลข5น้องผู้ชายชอบเลขอะไรลูก เอาละครับคุณพี่ก็ได้ครับคุณพี่ชอบเลขอะไรครับเลข8นะครับขอบคุณมากครับเลข8ด้วย8ลบ5เหลือเท่าไหร่ จริงหรือเปล่าครูฝึกบอกของหวานง่ายเกินไปหรือเปล่าอ่ะอย่าเพิ่งชะล่าใจไปดูโจทย์อีกหนึ่งรอบ เอาละครับโอกาสพลาดสูงมากนะครับสำหรับโปรแกรมนี้คริสโตเฟอร์50 50คริสโตเฟอร์ข้ามเลขอะไรข้ามเลข3อ้าว ชัดเจนครับผู้ชมแกะตัวนี้บอกว่า8ลบ5เหลือ3นั่นเอง พาแกะมาโชว์ตัวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับผม บวกเลขลบเลขมันธรรมดาเกินไป คุณมีอะไรจะโชว์เพิ่มเติมในวันนี้ ทีเด็ดคือ เฮ้ย เอาจริงเหรอครับครูฝึกกระซิบผมมาว่าแกะตัวนี้สามารถทายอายุท่านผู้ชมก็ได้ทายยังไงครับ สงสัยนะครับ สบตาครูฝึก สบตาแกะแบบนี้แล้วแกะจะคำนวณคุณผู้ชมได้เลยว่าอายุเท่าไหร่ เฮ้ยผมจะเชื่อดีไหมเนี่ย อาจจะดูโม้โม้แต่ต้องท้าพิสูจน์ครับดังนั้นรอบนี้ขอผู้ร่วมสนุกหนึ่งท่านเอาเลยครับใครสนใจหรือเปล่าโอกาสนี้โอกาสเดียวคุณน้องผู้หญิงเห็นยกมืออยู่ด้านบนเวทีเลยลูกได้ผู้ร่วมสนุกมาแล้วหนึ่งท่าน เดินตามพี่มาค่ะ อ้าว เอาเลยครับผู้กล้าของเราวันนี้เป็นเด็กด้วยนะครับคุณผู้ชม ลองเดามาดูคุณน้องท่านนี้อายุเท่าไหร่คริสโตเฟอร์เชิญประจำที่ ทายยากนะครับพี่นับ1 ถึง 3หนูมองตาแกะนะครับ เอาละครับ คริสโตเฟอร์อ่ะ1 2 3สบตาได้คริสโตเฟอร์ โอ้คริสโตเฟอร์ยังมีลังเลครับดู2 รอบ 3 รอบแล้วทางด้านนี้คุณน้องผู้หญิงเดินตามพี่มานะครับ ทีมงานขอกระดานแล้วก็ปากกา โอ้โหช่วงนี้นะครับคริสโตเฟอร์บอกว่าใช้สมาธิพอสมควรนะครับเขียนอายุตัวใหญ่ๆครับหนูอายุกี่ขวบหนูเขียนไปเลยลูก เอาละครับคุณผู้ชมครับ ลองเดาดูนะครับคุณน้องท่านนี้อายุเท่าไหร่ มองไปทางน้องแกะนะคะคริสโตเฟอร์ คุณน้องท่านนี้อายุกี่ขวบ รอแกะกระดิกหูก่อนโอ้โหสื่อสารกับแกะรู้เรื่องแล้วแกะกระดิกหูแล้วพร้อมหรือยังคริสโตเฟอร์ อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่คริสโตเฟอร์ตอบเลข6อ้าวใช่หรือเปล่าคะ ใช่จริงเหรอแกะตัวนี้บอกว่าคุณน้องผู้หญิงท่านนี้อายุ6 ปีใช่หรือไม่ ยอดเยี่ยมขอบคุณมากครับรับชมต่อได้ ครับผม โอ้อยากทายอายุผู้ใหญ่ งั้นจัดให้ครับ อ๋อที่ฐานจะหมดได้ครับจัดให้ครับขอผู้ใหญ่หนึ่งท่านก็แล้วกันใครสนใจหรือเปล่าครับขอผู้ใหญ่ขอผู้ใหญ่รอบนี้ ผมได้ผู้ร่วมสนุกแล้วครับผมได้ผู้ร่วมสนุกแล้ว ผู้ชายครับรบกวนด้านบนเวที เอาเลยครับอันนี้น่าจะเดาอายุยากพอสมควรนะครับ ทายผู้ใหญ่บ้างดีกว่า เชิญยืนทางด้านนี้นะครับคุณพี่ครับ นับถึง3ตบตาน้องแกะไม่ต้องกลัวแกะนะครับอ้าว1 2 3คริสโตเฟอร์เชิญสบตาได้ เอาละครับยิ้มให้แกะด้วยครับรอบนี้คริสโตเฟอร์บอกพ่อจ๋ายากกว่าเดิม2 เท่าตัวครับรอบนี้ คุณผู้ชายครับรบกวนเชิญยืนทางด้านนี้ทีมงานของกระดานแล้วก็ปากกาอีกหนึ่งรอบ เอาละครับกระดานธรรมดากับปากกาธรรมดาครับสามารถจับผิดได้เต็มที่เลยนะครับ เขียนอายุตัวใหญ่ๆนะครับไว้ในกระดานสีขาวผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ต้องมีใครสักคนที่เดาถูกนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับมองไปทางน้องแกะนะคริสโตเฟอร์ คุณผู้ชายท่านนี้อายุเท่าไหร่ เอาละครับแกะกระดิกหูแปลว่าพร้อมแล้วคริสโตเฟอร์ เอาละครับชัดเจนรอบนี้คริสโตเฟอร์มอยราชาขอเลข2อ้าวมีเลข2ใช่ไหมครับ20แล้วแต่20เท่าไหร่อ้าวคริสโตเฟอร์ เหลืออีกหนึ่งตัวเลข เอาละครับโอกาสพลาดก็มีอยู่ใช่ว่าคริสโตเฟอร์จะทำถูกเสมอไปนะครับคุณผู้ชมครับคริสโตเฟอร์ตอบเลขคริสโตเฟอร์ตอบเลข1อ้าว อย่าเพิ่งไปไหนนะครับคำตอบอยู่ในกระดานแล้วแกตัวนี้บอกคุณผู้ชายท่านนี้อายุ ผิดฝั่งครับ21 ปีใช่หรือไม่ เยี่ยม ขอบคุณมากนะครับที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับเราครับโอ้แน่ชัดนะครับว่าคริสโตเฟอร์สามารถทายอายุได้จริง ผมถามตรงๆครับคุณแอบไปเตรียมกับลูกค้ามาหรือเปล่า บริสุทธิ์ใจนะครับฝึกนานแค่ไหนฝึก4 เดือนเต็มของคุณคริสโตเฟอร์ โอ้โห เอาจริงเหรอครับ ไม่ครับ เอาออกมาแล้วครับ ระดับความสูงของห่วงนี้นะครับสูงที่ 2 เมตรครับผู้ชมครับ มาพร้อมกับแชมป์กระโดดสูงประจำพัทยาชีฟาร์มของเรานั่นเองครับ ไปพบกันเลยครับกับโฉมหน้าแชมป์ใหม่ โอโมมาเลย ผู้ท้าชิงวันนี้ คุณโจโจ้ออกมาด้วย เอาละครับศึกแห่งสระโอนะครับระหว่างโอโมกับโจโจ้ซ้ายมือดีกรีแชมป์พัทยาชีฟาร์ม2สมัย ขวามือเด็กใหม่ น้องใหม่มาจากศรีสะเกษบ้านเรานี่เองใครจะเป็นฝ่ายชนะทุกท่านนะครับช่วยกันเชียร์ด้วยรักตัวไหนชอบตัวไหนเชียร์ตัวนั้นนะครับ ทั้งสองทีมเชิญประจำที่ เอาละครับโอโมเริ่มก่อนรอบที่ one two three โอโมเลยโอโมบอกโอ้โหคุณผู้ชมเยอะเหลือเกิน อยากลงไปทักทายคุณผู้ชมด้านล่างครับ ครับโอโม one two โอโมเลยอ้าวขอโอกาสโอโมอีกหนึ่งรอบ เอาละครับยอมแพ้ได้ตลอดเวลานะครับโอโม one two let's อ้าวโอโมบอกรอบนี้ขอสละสิทธิ์พ่อจ๋าโจโจ้จะไหวหรือเปล่าโจโจ้ one two โจโจ้ let's go ไหวหรือเปล่าครับ โอโมอีกรอบหรือเปล่า เอาละครับโอโมเรายังให้โอกาสโอโมอยู่เอ้าโอโม let's อ้าวตรงนี้ยอมแพ้แน่นอนครับ ครับ โอโมบอกว่ามันง่ายเกินไปใช่หรือเปล่า งั้นจัดมีปลาทูขอกินสักสองตัว มีเซอร์ไพรส์ครับ รอบนี้เอามีเซอร์ไพรส์ห่วงไป เอาละครับสามารถสละสิทธิ์ได้ตลอดเวลานะครับ เราจะไม่มีการบังคับน้องแกะอย่างแน่นอนครับ ใครอยากเริ่มก่อน เอาละครับโจโจ้เริ่มก่อนรอบนี้ one two three โจโจ้เอา let's go อ้าว โจโจ้ let's go let's go let's go ทำไมโจโจ้ไม่ยอมกระโดดครับ ว่าไงนะ เสียงเงียบเกินไปโจอยากได้กำลังใจครับปรบมือกำลังใจเร็ว one two three let's เอาโจโจ้ไหวหรือเปล่าเอาโอกาสสุดท้ายของโจโจ้แล้ว เราจะไม่มีการบังคับนะครับ ถ้าเขายอมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ one two three โจโจ้ let's go ทำได้โอโมยอมแพ้ ผลการตัดสินวันนี้ครับผู้ชนะนะครับ คือคุณโจโจ้ เอาละครับและการแสดงโชว์สัตว์แสนรู้ก็ได้จบลงแล้ว ก่อนจากกันวันนี้กลับผมทีมงาน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ บ๊ายบาย